ครับขอบคุณครับ
มาตายที่หลังมาตายที่หลังมาตาย
ครับขอบคุณครับ
อ่ะ ดาราพบปะ FC นะฮะนี่
นี่คนจ่ายถ้าพ้นดีบ่ได้ บัตรละ100 บาทครับบัตรการกุศลครับ คนหลายครับพี่น้องเอ้ย ดีนะครับคิวเป็นล้านเด้อมื้อนี้เด้อ
โอ้คนเยอะนะครับวันนี้
คิวยาวเลยครับ คิวยาวเลยครับมาคุณแม่สวัสดีครับสวัสดีครับเอามามามา
ไปเลย
เก็บเลยนะครับเก็บเลยเป็นล้านเหมือนเดิมมื้อนี้เด้อ โอเจอกันอีกแล้วเก็บเลยเป็นล้านเหมือนเดิมมื้อนี้เด้อ
โอ้คนเยอะมากเลยครับวันนี้ สถานที่อาจจะแคบนะครับ แต่ว่าเข้ามาในวัดแล้วมันกว้างนะฮะ วัดแล้วก็เลยต้องปิดนะครับ ทุกที่เพื่อรองรับ FC ที่จะมาชมสาวน้อยเพชรบ้านแพงวันนี้ครับ
ท่านกำนัน
เอาใบหนึ่ง
ท่านต่อไปครับ
เอาใบหนึ่งเอาใบหนึ่งทอน 80
สพนาโพครับ
สอง
ท่าน
วันนี้ร้านจะแตกไหมต้องติดตามกันนะทุกคนครับ
ก็ขออนุญาต สารวัตรป้องกันปราบปรามครับสพนาโพนะครับ
ครับขอบคุณครับ ใบเดียวใบเดียวแบงค์ 20
กราบขออภัยนะครับ
ใบเดียวคือกันใบเดียวแบงค์ 20
ท่านต่อไปครับท่านผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 1ครับท่านสุนทรพุ่มจันทร์ครับท่านสุนทรพุ่มจันทร์
ครับขอบคุณครับ
ท่านถัดไปครับท่านประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหนองฮีท่านทรงเกียรติยิ่งปัญญาทอง
ใบเดียวป่ะครับ สองใบอ้าวสองใบสองใบ สองใบทอน60
ท่านต่อไปครับท่านชาลีเสมอสุขนะครับเจ้าหน้าที่อาสาสมัครตำรวจนะครับ ท่านถัดไปท่านผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่8บ้านดอนหัวครับท่าน สุรพลสวนสร้อยครับท่านสุรพลสวนสร้อย และก็สาวสวยของเราครับ
พี่สน
ผู้จัดการบริษัทโตซับเดชอุดมครับน้องส้มนะครับ
เข้าทางไหนอะ เข้าทางไหน
แล้วก็
ศาลา
ลูกสาวผมเองครับคนสุดท้ายน้องเบนครับน้องเบนผู้เชิญรางวัลครับในวันนี้นะครับ โอกาสนี้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองมะฮีหมู่ที่2นะครับท่านธรรมนูญทาคุณนะครับ ได้กล่าวพบปะกับพี่น้องนะครับ ที่มาร่วมงานในวันนี้ครับขออนุญาตเรียนเชิญครับ
หน้าประตูถ่ายยังอะ คนเยอะเลย เดี๋ยวพาไปอัพคลิป ถ่ายคลิปเลยเดี๋ยวพาไปอัพคลิป
กราบนมัสการพระคุณเจ้า และก็
Wi-Fi มี Wi-Fi ไหมไอ้วัดมี Wi-Fi ป่ะ
เรียนพญ
เดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไปถ่ายคลิปเลยเดี๋ยวพาไป
กำนันพญานายก เลขา เจ้าที่ตำรวจจากสภาอำเภอทุกท่านนะครับ และก็สวัสดีพี่น้อง เจ้าภาพทุกท่านนะครับ ที่ผมมาเจ้าภาพเพราะว่าพี่น้องเข้า เสียเงินซื้อบัตรผ่านประตูเข้ามานะครับ ถือว่าเป็นเจ้าภาพร่วมกัน กับพี่น้องเข้ากับ มีส่วนร่วมกันทุกท่านทุกคนนะครับ การเข้าก็ต้อง ดูแล พี่น้องเข้าทุกท่านทุกคนนะครับ
เดี๋ยวขออนุญาตไปข้างหลังกันนะครับทุกคนครับนี่
ขอให้พี่น้องเข้าทุกท่านทุกคน
บรรยากาศสดๆนะฮะด้านหน้าเวทีนะครับ
มีความสุข
วันนี้
กับการฟังล่ำในคืนนี้นะครับ
ทีมงานสาวน้อยนะครับมาแสดงอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับโอ้โห FC ข้างหน้าแบบเยอะมากนะฮะเมื่อกี้ก็ไปอัพ
ประสบผลสำเร็จ ปีต่อๆไปเขาก็จะมีให้พี่น้องฟังอีกต่อไป สวัสดีครับ
คลิปอัพโหลดคลิปนะฮะ
สดๆนะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่สองครับ
ก็ฝากทุกคนติดตามที่ช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยนะครับ
นะครับ ขอเรียนเชิญท่านเลขานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีนะครับท่านวิจิตรผลสุวรรณนะครับกล่าวพบปะกับพี่น้องแล้วก็กล่าวอวยพรปีใหม่ครับพี่น้องครับเรียนเชิญครับ
ของผมไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เลยด้วย ข้างหน้าอีกเยอะนะฮะเนี่ย
ครับท่าน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองบัวฮี ท่านผู้มีเกียรตินะครับบนเวทีทุกท่าน ด้วยความเคารพอย่างสูง
ตอนนี้หนักครับหนักมาก
พี่น้อง จึงเดินทางเข้ามา สู่สายท่านบุญวัดบูรพา นะครับมาเพื่อรับความสนุกสนาน นะครับมาเพื่อที่จะสั่งสมบุญกัน นะครับพี่น้องที่เคารพครับ ถือโอกาสมาขอบคุณขอบคุณพี่น้อง
เข้ามาหลังห้างแล้วป่าหน้าทำอะไรกินวันนี้ซอยจุแน่นอน
ได้ เป็นผู้
ป๋าสวัสดีครับ
สำหรับผู้ที่ ให้พี่น้องรับความสุขไปอย่างต่อเนื่อง ความดี
ป๋าสวัสดีครับ ว้าว ขออนุญาตนะ
คุณพี่น้อง
พอดีของเต็มมือนะทุกคนหนักมากก็เลยไม่ได้ช่วยพี่ตุ้ยนะครับ
อวยชัย ให้พี่น้องที่เดินทางมาทุกท่านทุกคน
ต้องขออภัยจริงๆมันหนักแล้วก็มีของแบบ
ตลอดจนครอบครัวของพี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน
อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หลายๆอย่างนะครับ
ได้ประสบแต่ความสุขความเจริญตลอดปี 2567 และตลอดไปค่ำคืนนี้นะครับอยู่ด้วยกันจนฟ้าสาง
อ้อยถึงแล้ว
ต่อไป
เดี๋ยวไปดูพี่ตุ้ยหน่อย
พบกันที่วัดบัวขาวบ้านหนองจืนนะครับในผมบันเทิงศิลป์หวังว่าพี่น้อง
อ่ะ
จะพบ
นี่ฮะบรรยากาศสดๆนะฮะ
ต่อไปขอบพระคุณครับพี่น้อง
หลังห้างของเรานะครับก็ขอบคุณนะฮะทุก กำลังใจนะฮะที่ มอบให้กับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับวันนี้เราก็ได้ดูอะไร สนุกๆนะครับมีสาระกันเยอะแยะเลยนะฮะขอบคุณ โอ้ พี่น้อง ที่ได้อนุญาตให้ใช้ Wi-Fi แล้วก็ ให้พื้นที่ในการอัปโหลดคลิปมากนะครับวันนี้ ประทับใจมากๆโอ้ หารถกันตอนนี้ หาน้องก่อน ไม่เจอกันนานเลยอ่ะตอนเย็นว่าสาวจะมาหาซะหน่อยอ่ะ ได้นอนเต็มอิ่มเปล่านอนวัดเต็มอิ่ม ไม่เต็มอิ่มเหรอ น้องโซเฟียก็มาถึงแล้ว ว้ายรถจอดอยู่ไหนอะ อาจารย์เต๋าไว้ไหนอะ
เบิ่งหมอลำ ม่วนๆนะครับเป็นข้อแก้นะครับเพราะว่าหน้าตานะครับให้จบแบบเท่ๆที่หัวหน้าวงว่านะครับ
ไปหากุญแจรถก่อนเพราะของมีเยอะมาก
ท่านต่อไปนะครับ ท่านพันตำรวจตรีอิทธิศักดิ์นะครับสารวัตรปราบปรามสพนาโพนะครับวันนี้ท่านมาอยู่กับพวกเราจนสอดแจ้งครับพี่น้อง
โอ้โห นุ่งกางเกงน่ารักจังวันนี้ กุญแจรถ
เรียนท่าน
จอดอยู่ตรงไหนอะ
กำนันท่าน
ซอยนี้ใช่ไหมออกได้ใช่ป่ะ
ผู้บริหารของ
ไม่รู้ว่าเขาปิดยังเขาว่าเขาปิดแล้วนะหรือว่าสวนมันจะปิด
องค์การบริหารส่วนตำบล ฝ่ายปกครองแล้วก็
จอดตรงไหนข้างทางหรือว่าอะไร
ท่านสอ
จอดหน้ารถบัสเลย
อาสาสมัคร
หน้ารถบัส
รถเก๋งหน้ารถบัสทางรถมิซู
ตำรวจทุกคน พี่น้อง พี่น้องที่มาเมืองหมอลำขึ้นครับ
ซอยหน้าวัดใช่ไหม
ไม่นี่อยู่นี่
สถานีตำรวจภูธรนาโพ
อยู่ข้างรถบัสนี่
หลังเป็นหน้าที่นะครับพี่น้องเรื่องมีความสุข
ไฟเขาว่างหันนี่เกือบแม่นซอยดากรถอันไอ้อันมอด
แล้วก็
เกือบแม่นซอยกระจกรถไอ้มอด
ตำรวจ
เอมมี่ก็บ่เบิ่งให้ผมเลย
กับพี่น้อง
แต่ก็ออกได้ใช่ไหม
สสแล้วก็
ออกได้สบาย
โอเค
อาสา
จอด
ตำรวจเรียนเชิญพี่น้อง
จอดพอดีเลย
อย่างเต็มที่นะพี่น้องมีความสุข
อ่ะคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวเจอคลิปหน้านะครับโอ้เหนื่อยมากเหนื่อยสุดๆ
ในคืนนี้นะครับ มีหยังแต่อยากให้
สบายเลยรถไม่ติด
ไปที่เราแข่งเนาะไปกันเนาะต่างคนต่างกันมามวน
รถเราเป็นคันสุดท้าย ที่เข้าซอย
อยากให้มวนจนสอดแจ้ง
โอเคครับขอบคุณครับ
ผมอยู่นะพี่น้อง